Huawei P10 Plus ดียังไงมีอะไรเด่นค่ะ หลังจาก smartphone รุ่นนี้เปิดตัวไปนะคะ หลายคนก็เฮ้ย พี่เฟื่องมีภาพเรื่องกล้องเยอะใช่ไหม เขาก็มาถามว่ามันดีหรือเปล่า ถ่ายรูปเป็นยังไง เพราะว่าเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็น smartphone ที่ร่วมมือกับ leica กล้องที่คุณภาพเป็นแสนๆนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเฟื่องก็เจาะลึกเรื่องกล้องไปเพียวๆละ ดังนั้นคราวนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องสเปคอื่นๆบ้างว่า Huawei P10 Plus นี้ดียังไงบ้างนะคะ เริ่มจากเรื่องดีไซน์ก่อนเลย ดีไซน์ของ Huawei P10 Plus นี้เนี่ยก็อัปเกรดให้พรีเมียมมากยิ่งขึ้น เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนทั่วไปนะคะ ข้างหลังเนี่ยดีไซน์แบบเป็น Hyper Diamond Cut ถามว่า Hyper Diamond Cut ดียังไง ดีในการช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเครื่องนะคะ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วย ผิวสัมผัสก็รู้สึกดี มีผิวสัมผัสให้เลือก 2 แบบนะคะ ก็คือแบบมันวาว แล้วก็แบบพ่นทรายหรือว่า Sand Blast นั่นเอง 5 สีให้เลือกค่ะ ในมือของเฟื่องเนี่ย Dazzling Gold นะคะ แล้วก็มีสี Graphite Black เป็นสีดำนะคะ มี Mystic Silver แล้วก็มีอีก 2 สีที่ร่วมมือกับ Pantone บริษัทแห่งสีชั้นนำระดับโลกที่เขากำหนดเทรนด์สีให้กับโลกใบนี้นะคะ มี Pantone Greenery สีเขียวประจำปีนี้เลยให้ความรู้สึกสบายตามตัวของตัวเอง แล้วก็มีแบบว่า Dazzling Blue นะคะ นี่เหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบความสีฟ้าหรือจะเป็นหนุ่มๆก็ได้ เสียดายของเฟื่องไม่ได้เข้าไทยนะคะ Dazzling Blue ไม่ได้ใช้เลยเป็นอันนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงเหมือนกันนะคะ ให้รู้สึกรวย <laughs> มีความรวย แล้วก็ดีไซน์ของรุ่นนี้นะคะ ตัวกล้องเนี่ยเรียบเนียนไปกับเครื่องนะคะทำให้เวลาที่ไปวางเวิงอะไรเงี้ยไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเลนส์จะเป็นรอยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่รู้สึก smooth dude แล้วก็ดีไซน์โค้งมนจับถนัดมือนะคะ นอกจากนั้นตอนหัวเว่ย P9 เนี่ยมีหลายคนแอบบ่นว่าเฮ้ยหน้าจอมันแอบแตกง่ายหรือเปล่า คราวนี้เขาเลยปรับปรุงใหม่ค่ะ มีการเปลี่ยนหน้าจอเป็น Gorilla Glass 5 นะคะ ตอนเปิดตัวก็มีการ drop test ให้ดูเลยว่าโอ๊ยมันแข็งแรงทนทานขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ ถามว่า Huawei P10 Plus ต่างจากรุ่นธรรมดายังไง เริ่มต้นเลยเรื่องราคาเนี่ยต่างกัน 4,000 บาทนะคะ แล้วก็ Huawei P10 Plus แน่นอนเรื่องของหน้าจอรุ่น Plus ก็ใหญ่กว่าในมือเฟื่องเนี่ยรุ่น Plus นะคะ 5.5 นิ้ว ส่วน P10 ธรรมดาเนี่ยก็เป็น 5.1 นิ้ว ความคมชัดหน้าจออันนี้เป็นแบบ 2K นะคะ หรือว่า Quad HD ก็จะคมชัดกว่า ส่วน P10 ธรรมดาก็จะเป็นเพียงแค่ Full HD เท่านั้นนอกจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของเลนส์ด้วย เลนส์เป็นกล้องคู่ความคมชัดเท่ากัน Leica เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่า Huawei P10 Plus ค่า f ของกล้องหลังเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ 1.8 ส่วน P10 ธรรมดาค่า f ต่ำสุดอยู่ที่ 5.2 รุ่นของเลนส์นะคะ อย่าง P10 Plus เนี่ยจะเป็น Summilux ส่วน P10 ธรรมดาจะเป็น Summarit นะคะ Summilux ก็จะไฮโซกว่าเก็บแสงได้มากกว่านะคะ เรื่องของ performance แล้วก็ความจุเครื่องก็เช่นเดียวกันนะคะ อย่าง P10 Plus นี้นะคะก็มีให้เลือก 2 รุ่นก็มีตั้งแต่ RAM 4 GB ROM 64 GB แล้วก็ RAM 6 GB ROM 128 GB ส่วน P10 เนี่ยก็มีแต่รุ่น RAM 4 GB เฉยๆ ให้เลือกแล้วก็ ROM 64 นะคะ นอกจากนี้ลำโพง อันนี้เนี่ย P10 Plus ลำโพงเสียงดีมาก ฟังเพลงมันเป็นแบบสเตอริโอนะคะ ส่วน P10 ก็จะเป็นธรรมดาเฉยๆ ความจุแบตของ P10 Plus เนี่ยก็เยอะกว่าด้วยนะคะ ใช้มันๆไปเลย ส่วน P10 เนี่ยจะให้มาน้อยกว่าหน่อย ดังนั้นถ้าเป็นเฟื่องเลือกเฟื่องก็คิดว่าเพิ่มอีก 4,000 ได้อะไรที่มันเจ๋งกว่าขึ้นมาก็ P10 Plus นะคะ 23,990 บาทค่ะ เทคโนโลยีใหม่ที่มาในรุ่นนี้ นอกเหนือจากเรื่องกล้องแล้วนะคะ คราวนี้เขาเป็น USB Type C แล้วนะคะ ก็คือสามารถเสียบชาร์จได้โดยไม่ต้องดูว่าเฮ้ยด้านไหน ปกติ Android เนี่ยจะใช้เป็น Micro USB นะคะ ก็ต้องเฮ้ยเสียบด้านถูกหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องแคร์ค่ะ หลับๆอยู่ลืมชาร์จก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ Android 7.0 Nougat ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ปุ่ม Finger Scan ย้ายมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะจ๊ะ อยู่ที่ปุ่ม Home ปลดล็อกเร็วเหมือนกันเนี่ย ดูปั๊บหน้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยังมีลูกเล่นในปุ่ม Home ด้วยนะคะ ปุ่ม Home เป็นแบบว่า Interactive มากยิ่งขึ้น สามารถตั้งค่าต่างๆ ให้เป็น shortcut ได้ แต่ว่าถ้าไม่ชอบก็ปิดได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าหลายคนเนี่ยที่ใช้ Android มาโดยตลอดอาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เพราะปกติปุ่ม back มันจะอยู่แถวนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องกดพึ่งปุ่ม Home ลำพังเลย แต่ใช้ไปสักพักก็โอเคค่ะ มีระบบ fast charge ด้วยนะคะ จะชาร์จเร็วมากเลยทีเดียว ลองแล้วก็เร็วจริง แต่ว่านิดนึงหัวเว่ยเนี่ยแอบแบตหมดเร็ว หมดเร็วชาร์จเร็วก็อาจจะถัวๆเฉลี่ยกันไปได้ ส่วนใครอยากเจาะลึกเฉพาะเรื่องกล้องของ Huawei P10 Plus นะคะ แปะลิงก์เอาไว้แล้วในคอมเมนต์ตามไปดูกันได้นะคะ กล้องหน้าเป็น Leica แล้วนะคะ มีกล้องเดียวความคมชัดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 1.9 แล้วก็คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถเซลฟี่ได้เป็นคุณภาพเดียวกับสตูดิโอเลยทีเดียว ซึ่งลองถ่ายแล้วก็ถ่ายคนสวยจริงๆ คนที่ชอบความฟรุ้งฟริ้งเนี่ยก็มีโหมด beauty ด้วยนะคะ สาวๆ ถ่ายแล้ว หน้ามันสวยขึ้นมาได้เลยจริงๆ ส่วนหนุ่มๆ ถ้าไม่ชอบก็ปิดได้เหมือนกันไม่ต่างกัน มีโหมดเบลอหลังได้เหมือนกล้องหลังด้วยนะคะ เป็นการยกระดับการเซลฟี่ของคุณให้ดีขึ้น ซึ่งจากการลองใช้โดยรวมๆแล้วนะคะ เฟื่องก็รู้สึกว่า Huawei P10 Plus เนี่ยก็จัดเป็นมือถือที่น่าประทับใจถ่ายรูปสวย โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าคนที่อยากจะได้มือถือเครื่องใหม่นะคะ Huawei P10 Plus นี่ก็ตอบโจทย์นะคะในเรื่องของดีไซน์ ความจับถนัดมือคล่องตัวแล้วก็เรื่องของกล้อง บางคนเนี่ยไม่อยากจะพกกล้องใหญ่หรือว่า mirrorless เองก็ตามบางทีก็ขี้เกียจจะพกใช่ไหมมือถือมีไว้ก็ถ่ายสะดวกได้นะคะ 13,990 บาทก็น่าสนใจ ส่วนข้อติถ้าเพิ่งจะติเนี่ย 1 เรื่องแบตหมดเร็ว อันนี้ 1 อย่าง 2 เรื่องของการกันน้ำอันนี้เนี่ยคือเขาเป็นมือถือเรือธง ซึ่งรุ่นอื่นๆเนี่ยอย่างจะเป็น Samsung หรือว่า iPhone 7 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Samsung S7 S8 เขากันน้ำกันแล้ว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขากันแค่การ splash ยังไม่ได้มีมาตรฐาน IP 67 68 ดังนั้นก็เลยทำไมถึงไม่ให้มานะ หรือว่าคิดว่ามันเป็นกล้องที่เป็นมือถืออย่างเดียว แต่ก็อ่ะหยวนหยวนถ้าไม่ได้ใช้งานสมบุกสมบันขนาดเอาไปเล่นน้ำนะคะ ตัวนี้ก็โอเคเลย แต่ว่าแน่นอนมือถือใครใครก็รักเนาะของ 20,000 กว่าบาทอะไรอย่างนี้ ในกระเป๋าสาวๆอย่างพวกเราเนี่ยก็จะมีมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถกุญแจบ้านอย่างเฟื่องเองเนี่ยบางทีเผลอๆลอยมาเต็ม ดังนั้นทนุถนอมหน้าจอไว้เถอะค่ะ วันที่จะส่งผ่านเครื่องหรือว่าวันที่แบบเพื่อนมาเห็นเครื่องเราเนี่ยจะยังดูสวยงามตระการตาอยู่นะคะ ดังนั้นหาฟิล์มหรือว่ากระจกกันรอยมาติดนะคะ ในตลาดก็มีหลายยี่ห้อ แต่ว่าอย่างเฟื่องเนี่ยก็ใช้ฟิล์มกันรอยโฟกัสนะคะ ก็สะดวกดีทัชสกรีนลื่นนะคะ สีสันสดใสยังคมชัดอยู่ พูดถึงเรื่องทัชสกรีนลืมบอกไปหัวเว่ยตัวเนี้ยเจ๋งมากสมมติเราไปเมืองนอกนะเขามีโหมด glove mode ด้วยคืออะไร ใส่ถุงมือแล้วยังแตะได้โอ้โหตอนเพิ่งไปญี่ปุ่นหนาวๆใช่ปะจะเล่นมือถือกดไม่ได้จ้า อันนี้เขามีมาด้วยนะ เจ๋งเหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าใครสนใจใครใครซื้อ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ ใช้แล้วถ่ายรูปเป็นยังไงมาบอกกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูรีวิวรูปเยอะๆนะคะ ติดตามได้ใน YouTube แล้วก็เพจเฟื่องลดาค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน รักนะ จุ๊บจุ๊บ